ขอต้อนรับสู่หัวหน้าภูธรหลังจากทำงานตากตำเป็นเวลานานไม่ว่าจะเป็นตำไหลบัวกุ้งสดตำปูปลาร้าตำข้าวโพดไข่เค็มตำมั่วตำซั่วตำแตงจนแขนเมื่อยล้ากล้ามขึ้นเป็นมัดๆเมื่อทำงานหนักขนาดนี้ก็ต้องจะเป็นให้รางวัลกับชีวิตโดยการพักผ่อนไปอยู่กับธรรมชาติด้วยการไปเที่ยวทะเลออกเรือตังเกไปชมดูปะการัง และทะเลที่จะไปในวันนี้ก็คือหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีการเดินทางวันนี้ค่อนข้างจะยากลำบากถนนเส้นนี้ฝนไม่ตกมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยปีถนนแบบนี้ทำให้หัวหน้านึกถึงการแข่งขันขับรถมาราธอนชิงแชมป์โลกปารีสดาก้าการแข่งขันครั้งนั้นหัวหน้าโดนกองโจรโซมาเลียซุ่มยิงทั้งสองข้างทางแต่หัวหน้าก็เอาชีวิตรอดกลับออกมาได้ด้วยบารมีของหลวงปู่เข็มวันนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนกล้าเข้ามาช่วยวันนั้นเจ้าหน้าที่รัฐมีงานใหญ่ดักจับรถซิ่งรถแต่งรถแต่งกลุ่มนั้นก็จะไปทำบุญที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศกัวเตมาลา ชื่อในการออกทริปของพวกเขาครั้งนี้คือทริปข้าวไม่กินกินแต่ยอดข้าว ที่บริเวณนี้ถ้าหัวหน้าถูกหวยแล้วมีเงินสักสามสิบล้านจะมาขอซื้อที่ดินบริเวณนี้ในราคาที่แพงเพื่อตั้งเซเว่นอีเลฟเว่นหลังจากผ่านทางอันทุรกันดารและแล้วก็มาถึงจุดหมายป้ายสีน้ำเงินอันยิ่งใหญ่ตะการตาเขียนเอาไว้ว่ากรมทางหลวงชนบทถนนเฉลิมบุรพาชลทิศซึ่งมันก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าทางไปหาดเจ้าหลาวหรือหาดแหลมเสด็จเลยไม่รู้ว่าหัวหน้าจะอ่านไปเพื่ออะไรสงสัยงบทางหลวงคงจะเยอะเลยทำป้ายให้ใหญ่ไม่รู้ว่าป้ายนี้ราคาเท่าไหร่แต่คงไม่ถึงสามสิบล้านอีกไม่กี่สิบเมตรข้างหน้าก็จะเป็นวงเวียนปลาพยูนวงเวียนนี้มีรูปปั้นปลาพยูนสามตัวหัวหน้าคิดว่ามันต้องเป็นอนุสรณ์เชิดชูหรือไว้อะไรกับปลาพยูนสักอย่างหรือว่าปลาพยูนชุดนี้อาจจะเคยกู้ชาติหรืออาจจะกู้กรุงศรีกู้ธกสก็เป็นได้ นี่ก็เป็นทางเข้าหาดสาธารณะเมื่อเลี้ยวขวาเข้ามาซอยทางเข้าหาดยังเป็นธรรมชาติอยู่ ไม่ใช่ว่าต้นไม้เยอะนะลาดยางยังไม่เข้ามีแต่หลุม บรรยากาศทางด้านหน้าช่างสวยงามยิ่งนักเมื่อขับรถทะลุต้นไม้นี้ไปก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งโลกแห่งเมตาเวิลด์แต่ถ้าขี่ทะลุไปจริงๆรถก็คงจะจมลงไปในทะเลแน่ๆหัวหน้าก็เลยตัดสินใจขี่รถไปตามทางไม่อยากไปอยู่ในโลกแห่งเมตาเวิลด์วันนี้ผู้คนมาเที่ยวหาดเจ้าหลาวค่อนข้างเยอะใครที่เอายานพาหนะส่วนตัวมาแทบไม่มีที่จอดถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับวันนี้ที่ยังเหลือช่องจอดรถไว้สำหรับหัวหน้าหลังจากจอดรถเสร็จผู้กำกับกับน้องมารุโกะก็รีบลงมาจากรถ เพื่อมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ที่ริมทะเลหายใจเข้าลึกๆเข้ายาวออกยาว บรรยากาศแบบนี้คงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากหาดเจ้าหลาวหัวหน้าเดินเข้าไปถามแก๊งมอเตอร์ไซค์ชุดนี้ว่ามาจากที่ไหนกันเขาก็ตอบหัวหน้าไปว่ามาจากที่บ้านมันเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบและหัวหน้าก็ไม่ถามอีกเลยหลังจากได้โต๊ะรับประทานอาหารผู้กำกับก็นำสาดมาปูเพื่อให้น้องมารุโกะนั่งเล่นทรายน้าผู้ชายเสื้อแดงท่านนี้เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารครัวทะเลที่นี่ น้าผู้ชายท่านนี้ถามหัวหน้าว่าทำไมถึงเลือกโต๊ะนี้หัวหน้าก็ตอบกับเขาไปว่าถ้ามีสึนามิมาตอนนี้หัวหน้าก็สามารถวิ่งเข้าไปในรถแล้วขับรถหลบสึนามิทันหัวหน้าก็บอกกับน้าชายท่านนี้ไปว่าผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์มีผู้ติดตามผมตั้งห้าคนแล้ว ช่องหัวหน้าภูธรเดี๋ยวผมจะรีวิวร้านอาหารให้ทางด้านเจ้าของร้านก็รู้สึกพอใจยิ่งนักผู้ติดตามห้าคน ทางด้านน้องมารุโกะเมื่อมาถึงทะเลแล้วเขาก็ได้เล่นทรายสมใจอยากน้องมารุโกะบอกกับหัวหน้าว่าเขาสงสัยว่าทรายในกระป๋องเล็กๆนี้มีทั้งหมดกี่เมล็ด อันดับแรกเขาจะขอนับทรายในกระป๋องนี้ก่อน ทางด้านผู้กำกับก็ไปตักน้ำทะเลมาให้น้องมารุโกะหนึ่งกระป๋องแบบไม่เต็มเหมือนกายๆจะสอนน้องมารุโกะไปในตัวว่าอย่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มกระป๋อง ที่นี่ก็เป็นริมหาดเจ้าหลาวถึงแม้อากาศจะร้อนสักเพียงใดผู้คนหลายคนก็ยังสนุกกับการเล่นน้ำ แดดจากดวงอาทิตย์ส่องลงมากระทบกับน้ำทะเล ทำให้เกิดแสงประกายวิบวับวิบวับ มันหมายความว่าอากาศและอุณหภูมิที่นี่ร้อนขนาดไหนอากาศและความร้อนที่นี่ยิ่งกว่าทะเลทรายซาฮาราถึงแม้วันนี้อากาศจะร้อนแต่เด็กๆหลายคนก็ยังพอใจในการเล่นน้ำทะเลเหมือนเดิมเมื่อหันไปมองรอบๆชายหาดเพื่อดูบรรยากาศก็จะพบรถปลาหมึกย่างที่จอดอยู่ริมชายหาดรถคันนี้ได้สัมปทานจากผู้รับเหมารายหนึ่งให้มาจอดขายของตรงจุดนี้ได้ทางด้านผู้กำกับก็ดูเมนูอาหารเพื่อสั่งมารับประทานร้านนี้สามารถนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานภายในร้านได้ โดยไม่เสียค่านำเข้าเปรียบเสมือนการเข้าผับแล้วเอาเหล้าเข้าไปเราต้องเสียค่าเปิด หัวหน้าก็แอบสงสัยลึกๆว่าทำไมเราต้องเสียค่าเปิดเมื่อเราเปิดเองได้ ยำสองถุงนี้ซื้อมาจากตลาดสดอำเภอท่าใหม่แน่นอนเมื่อขับรถมาเหนื่อยๆก็ต้องเติมพลังด้วยน้ำอ้อยตาเสือหัวหน้าเชื่อว่าหลายคนก็คงชอบดื่มน้ำอ้อยเหมือนกับหัวหน้า การดื่มน้ำอ้อยระหว่างรออาหารถือว่าเป็นการดื่มฆ่าเวลาอย่างคุ้มค่า วันนี้ผู้คนค่อนข้างเยอะอาหารก็อาจจะได้ช้าเป็นเรื่องธรรมดา การถกแขนเสื้อครั้งนี้ทำให้หัวหน้ารู้ว่าผู้กำกับเริ่มโมโหหิว วันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะเจ้าของร้านก็เลยต้องทำงานหนักเป็นเรื่องปกติหัวหน้าเลยถามน้าเสื้อแดงว่ารู้สึกเหนื่อยไหมเมื่อคนมาเยอะกันขนาดนี้ เจ้าของร้านตอบมาว่า อยากให้มาเยอะๆอย่างนี้ทุกวันเห็นเงินแล้วมันหายเหนื่อย อย่าลืมมากันนะครับร้านอาหารครัวทะเลและแล้วรายการอาหารอย่างแรกก็มาถึงมันคือต้มยำทะเลรวมหม้อไฟบริกรท่านนี้อาจจะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่บริกรท่านนี้ฟังภาษาไทยออกบ้างไม่ออกบ้าง เขาเป็นบริกรมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา ประเทศของเขาเป็นต้นตำรับการต่อสู้กุนขแมร์เดี๋ยวเจอมวยไทยต้มยำทะเลหม้อไฟนี้ราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกลิ่นของหม้อต้มยำทะเลรวมทำให้หัวหน้ารู้สึกหิวท้องไส้ปั่นป่วนแต่ผู้กำกับบอกว่าอย่าเพิ่งกินรอถ่ายรูปแป๊บ อาหารยังมาไม่ครบ และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวผัดปูขนาดถาดกลางส่วนเรื่องราคาจำไม่ได้ สั่งมาตั้งเยอะซะขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะกินหมดกันหรือเปล่าหรือด้วยความโมโหหิวเห็นอะไรก็สั่งมาก่อน ผู้กำกับเริ่มแกะฉีก อาหารที่ซื้อมาจากข้างนอกใส่ลงไปในภาชนะส่วนหัวหน้าก็เตรียมถ้วยเตรียมจานเพื่อที่จะรับประทานอาหารด้วยความหิวหัวหน้าทนไม่ไหวขัดขืนคำสั่งของผู้กำกับหรือกระด้างกระเดืองหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ขอกินแน่ต้มยำทะเลค่อนข้างจะร้อนเป่าซะหน่อย อ้ำร้านนี้มีหงเครื่องแซบแซบแซบและรายการอาหารนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้งอบวุ้นเส้น การหมักของร้านนี้เป็นการหมักที่เข้าเส้นและเข้าเนื้อมากที่สุด การกินอาหารแบบนี้หัวหน้าไม่ได้กินมุมมาม แต่มันเป็นการกินที่อร่อยอร่อย หัวหน้าเห็นคนจีนรับประทานอาหารแบบนี้ ก็น่าจะอร่อยมากเลยลองทำตามดูก็อร่อยจริงๆ เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องพักผ่อน เตียงพับแบบพกพา หัวหน้าได้นำมาจากบ้านเพื่อมานอนที่ริมทะเล แบบว่านอนเอาบรรยากาศ ลมพัดหุยๆ เมื่อหัวหน้าลงนอนเอนกายไปได้ไม่เท่าไหร่ แบบว่านอนไม่ทันหลับ น้องมารุโกะก็เดินมาหาทันที เพื่อขออนุญาตว่ายน้ำไปเกาะฮาวาย ซึ่งหัวหน้าเห็นน้องมารุโกะโตแล้วก็เลยอนุญาตให้น้องมารุโกะว่ายน้ำไปเกาะฮาวาย เพื่อไปดูปะการัง น้องมารุโกะดีใจมาก รีบวิ่งลงไปในทะเลเพื่อว่ายน้ำไปเกาะฮาวาย หัวหน้าก็มองน้องมารุโกะว่ายน้ำไปเกาะฮาวายจนลับตา ลูกของหัวหน้าเก่งไหมล่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่หาดเจ้าหลาว หลังจากน้องมารุโกะว่ายน้ำกลับมาจากเกาะฮาวายแล้ว เขาก็กลับมาเล่นทรายตามภาษาเด็กๆ การที่หัวหน้ามาทะเลในครั้งนี้ หัวหน้ามีจุดประสงค์หลักอยู่สองอย่าง อย่างแรกหัวหน้ามาตามหาอ้วกวาฬ ซึ่งสายสืบแจ้งมาว่าจะมีปลาวาฬมาอ้วกบริเวณหาดนี้ เพราะเมื่อคืนปลาวาฬดื่มกันหนักไปหน่อย และงานที่สองก็คือหัวหน้ามาหาเพื่อนรักที่นี่ เขาชื่อโพไซดอน และแล้วหัวหน้าก็หาเพื่อนรักไม่เจอ แต่อควาแมนบอกกับหัวหน้าว่าโพไซดอนได้ไปเปิดกิจการ บริการให้กับชายหนุ่มและชายแก่ที่ขี้เมื่อยทั้งหลายที่รัชดา และรู้สึกว่ากิจการของโพไซดอนปิดตัวลงในช่วงโควิด หลังจากกิจการของโพไซดอนล้มละลาย ก็ไม่เจอเขาอีกเลย คาวาแมนกล่าวทิ้งท้ายแล้วก็หายไป เด็กๆหลายคนก็ไม่ยอมกลับบ้านยังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเหมือนเช่นเคย เมื่อรู้ว่าเด็กๆยังไม่กลับบ้าน รถของเล่นเด็กก็ยังวิ่งล่อตาล่อใจให้เด็กๆซื้อสินค้าของเขาอยู่เสมอๆวิ่งไปหลายรอบแล้วน้ำมันก็เปลืองก็ยังไม่ค่อยมีเด็กคนไหนมาสนับสนุนเลย ธงสีส้มที่ปักริมชายหาดนี้ ถูกลมพัดไปทางซ้ายและทางขวาทางหน้าและทางหลัง ซึ่งหมายความว่าอะไรหัวหน้าก็ไม่รู้ และหัวหน้าก็ไม่อยากจะรู้ด้วย น้ำทะเลเริ่มลงและเริ่มเห็นทรายโผล่แต่เสียดายยิ่งนักที่ไม่เห็นตอโผล่เหมือนสุภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ว่าน้ำลดตอโผล่ ชิงช้าสองตัวนี้แกว่งเองโดยธรรมชาติ หรืออาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนี้ หัวหน้ารู้สึกขนลุกขนชันขนสยองพองกล้า หัวหน้าเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง และหัวหน้าก็เข้าไปหาสิ่งนั้นทันที มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่งนัก ผู้หญิงท่านนี้ได้นำอะไรบางอย่างออกมาจากท้ายรถ และเขาก็เสกคาถาและเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล หรือว่าเขาเป็นแม่มด หรือผู้วิเศษ คาถาที่เขาเป่าออกมานั้นมันเป็นฟองกลมๆคล้ายทรงลูกโป่ง มันลอยไปในอากาศได้แล้วก็หายไปกับตา โอ้ มันอัศจรรย์ยิ่งนัก แม่ค้าคนนี้ยังเสกของมหัศจรรย์ออกจากปาก อยู่ที่เดิมเหมือนเขารออะไรบางอย่าง ใช่แล้วเด็กน้อยผู้หลงมนต์วิเศษของแม่ค้าคนนี้ได้วิ่งไล่จับของวิเศษที่แม่ค้าเป่าออกจากปาก เมื่อมีคนแรกเด็กน้อยคนที่สองก็วิ่งตามมาแบบติดๆเด็กน้อยทั้งสองคนเล่นลูกโป่งกันอย่างสนุกสนาน แม่ค้าก็เป่าของวิเศษออกจากปากเรื่อยๆให้กับเด็กน้อยเด็กน้อยทั้งสองคนนี้เล่นยังไม่หนำใจอยากได้ของวิเศษนี้กลับไปเล่นที่บ้าน แน่นอนพ่อของเด็กน้อยทั้งสองคนนี้ก็เข้ามาเจรจากับแม่ค้าเพื่อจะซื้อของวิเศษชิ้นนั้นให้กับเด็กน้อยทั้งสองคนการเจรจาต่อรองจบลงด้วยดี ดีลนี้จบด้วยราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทหลายคนก็สงสัยว่าทำไมหัวหน้าถึงรู้ราคานี้เพราะหนึ่งในนั้นน้องมารุโกะก็อยากได้ของวิเศษชิ้นนี้น้องมารุโกะอ้อนวอนให้หัวหน้าปิดดีลเหมือนกับเด็กสองคนนั้นแต่หัวหน้าไม่มีเงินเลยให้น้องมารุโกะไปถามผู้กำกับว่าจะซื้อให้ไหม น้องมารุโกะบอกว่าไม่ขอถามดีกว่ากลัวผู้กำกับเพราะรู้อยู่แล้วว่าผู้กำกับจะไม่ซื้อของชิ้นนี้ให้ น้องมารุโกะบอกว่าแค่มองเด็กสองคนนี้เล่นก็มีความสุขแล้ว และที่สำคัญหัวหน้าไปเจอสิ่งของที่พิสดารอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เห็นจากข้างหน้านี้ไม่ใช่บ้านเช่าหรือห้องเช่ามันคือตัวรถไฟจากสงครามโลกครั้งที่สองจากประเทศญี่ปุ่นมาได้จังไดวะลางก็บ่มีอีหยังวะข่อยงง และแล้วก็ถึงเวลาพลบค่ำการดูดวงอาทิตย์ตกลงไปในทะเลก็เป็นภาพบรรยากาศสวยงามอีกอย่างหนึ่งของการพักผ่อนในวันนี้ถ้าชอบคลิปบ้าๆบอๆแบบนี้พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างพูดวกไปวนมาก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ